ทำไมมนุษย์เราไม่น้อยถึงหลงใหลในเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่เคยย่ำเดินอยู่บนโลกเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน อย่างเช่น ไดโนเสาร์ที่ถูกนำมาบอกเล่าในหลากหลายรูปแบบในทุกยุค ทุกสมัย นอกจากไดโนเสาร์ โลกของเราในอดีตมีสิ่งมีชีวิตอะไรอีกบ้าง
เวลาเราอะค่ะพูดถึงบรรพชีวินหรืออ่าเวลาเราแนะนำตัวว่าเราอะเป็นนักบรรพชีวินนะศึกษาเรื่องราวในอดีตนะคนก็จะบอกอ๋อศึกษาฟอสซิลไดโนเสาร์ใช่ไหมใช่ไหมคะแต่ที่จริงแล้วอะอ่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกเก็บรักษาในรูปแบบของฟอสซิลอะค่ะมันมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอย่างพวกหอยปลาฉลามนะคะแต่ว่าเวลาเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ค่ะมันถูกวิวัฒนาการแล้วก็ออกลูกออกหลานขยายพันธุ์สืบเผ่าพันธุ์มันมาจนถึงปัจจุบัน
ซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบัน
ความจริงแล้วเนี่ยตัวของซากดึกดำบรรพ์เนี่ยสามารถบอกการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้นะคะเราเจอฟอสซิลเนี่ย ชนิดเดียวกันสปีชีส์เดียวกันเนี่ยเป็นตัวแบบนี้แหละ เจออยู่ที่ทวีปทางด้านเอเชียนะคะส่วนอีกอันนึงเนี่ยเราเจออยู่ที่แอฟริกา ซึ่งเรามีมหาสมุทรกั้นอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันเลยสามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อโลกของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สุชาดาคำหานะคะ ก็ต้อยติ่งค่ะ ก็เป็นนักวิชาการนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องบรรพชีวินวิทยานะคะ
สวัสดีค่ะชื่อเล็กค่ะอรทัยสุราฤทธิ์ค่ะความจริงเป็นนักธรณีวิทยา
หลายคนอาจจะสงสัยว่านักธรณีวิทยากับนักบรรพชีวินวิทยามีความเกี่ยวพันกันอย่างไร อะไรทำให้เราสองคนมักจะทำงานร่วมกันอยู่เสมอ
ก็คือเราสองคนก็คือทำงานด้วยกันเนาะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะนักธรณีก็จะมีวิธีการเก็บสำรวจลักษณะตะกอนลักษณะสีเหตุการณ์สภาพแวดล้อมที่เกิดเกิดขึ้นในอดีตส่วนนักบรรพชีวินก็มองหาหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งก็คือซากดึกดำบรรพ์นั่นเองอะค่ะที่บรรจุเหมือนบันทึกที่เอาเก็บไว้ในชั้นหิน
ตัวของนักธรณีเองอะค่ะเวลาที่เราเจอไซต์เรามักจะดูลักษณะของชั้นหินว่ามีการเอียงเทไปทางไหนถ้ามีรอยเลื่อนตัดก็จะดูว่าทิศทางของรอยเลื่อนเนี่ยอยู่ในทิศทางไหนข้อมูลเหล่านี้เนี่ยค่ะก็จะศึกษาในเรื่องของสภาพแวดล้อมในอดีตได้
อืม
ค่ะ
อย่างนักธรณีบอกว่าเฮ้ยสภาพแวดล้อมมันเป็นทะเลมาก่อนนะตรงนี้อ่านักบรรพชีวินอ่ะก็บังเอิญบังเอิญไปเจออ่าหอยอ่าอย่างตัวแบคทีโอพอดที่เราเจอเนี่ยค่ะอ๋อมันก็ข้อมูลตรงกันเพราะฉะนั้นข้อมูลของเราก็จะ support ซึ่งกันและกัน
ธรณีวิทยาเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่ พัฒนามานานหลายร้อยปีแล้ว ตลอดระยะเวลานั้น นักธรณีวิทยาได้วางแบบแผนการศึกษาค้นคว้า และได้วิจัยทำความรู้จักดินและหินทั่วโลกไว้แล้ว แต่นักวิจัยในปัจจุบันก็ยังคงมีงานต้องทำอีกมาก
ในปัจจุบันนี้ค่ะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามากขึ้นจะมีการศึกษาที่อาจจะศึกษาได้ต่อต่อจากสิ่งเดิมที่เคยมีแล้วก็ศึกษาต่อไปว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตของเราเนี่ยโลกของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนธรณีวิทยาเนี่ยคือผู้ที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก
นักบรรพชีวินวิทยาและนักธรณีวิทยาทั่วโลกใช้เครื่องมือหลายอย่างคล้ายคลึงกันในการออกวิจัยภาคสนาม ค้นหาและจัดการกับฟอสซิลที่ฝังอยู่ในชั้นหิน หรือเพื่อเพิ่มความสะดวกในการศึกษาหินชนิดต่างๆ
เวลาที่เราออกภาคสนามค่ะเราก็จะพก ค้อนธรณีนะคะออกไปด้วยทุกครั้งเขามีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือทำด้วยเหล็กกล้าเนาะทีเนี้ยด้วยเหล็กกล้าแต่มีน้ำหนักเบานะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราชอบลักษณะค้อนที่มัน แบนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันกระเทาะตัวหินเนี่ยออกได้อย่างช้าๆ
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวค้อนธรณีที่ตัวใหญ่กว่าอ่าก็คือมีขนาดที่สูงกว่าแล้วก็
อ่ะเทียบกันก็ได้ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะมีขนาดที่สูงกว่าแล้วก็ตัว นี้ค่อนข้างยาวกว่านะคะคืออย่างที่พี่ติ่งบอกเลยก็คือมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยส่งแรงในการทุบได้ง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสาเหตุที่ปลายแหลมเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราต้องการจะท้อหินออกเนี่ยเราก็แค่สอดปลายแหลมเนี่ยลงไปในช่องว่างเสร็จแล้วเราก็ใช้ค้อนอีกอันนึงทุบ แล้วมันหินมันก็จะออกมาแค่นี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากๆและอีกตัวหนึ่งที่นักธรณีชอบใช้เลยก็คือเอาตัวนี้ไปขูดกับหินค่ะเพราะว่าหินเนี่ยมันจะมีความแข็งที่ไม่เหมือนกันซึ่งมันก็จะมีวิธีการจำแนกแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะตัวนี้ก็คือเป็นกรดไฮโดรคลอริกนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเราหยดกรดไฮโดรคลอริกลงไปเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาเกิดฟองฟู่ขึ้นมาค่ะแล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่าตัวนี้หินก้อนนี้มีส่วนผสมของแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนนั่นเอง
ทีนี้พอเราเจอว่าเราเจอซากดึกดำบรรพ์ที่มันไปแปะอยู่ในชั้นหินเราต้องใช้ความพิถีพิถันและทีเนี้ยพอต้องใช้ความพิถีพิถันเนี่ยก็ต้องใช้มีดใช้ปลายแหลมของมันเนี่ยค่อยๆแซะ แซะแซะทำความสะอาดหินข้างๆออกอย่างละเมียดละไม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเลยที่บอกเลยว่าตัวนี้สำคัญมากสำหรับในวงการของธรณีวิทยาเข็มทิศตัวนี้ค่ะมีตัวเลขบอกด้วยนะคะแล้วก็มีกระจกด้วยกระจกตัวนี้นะคะสามารถที่จะวัดความสูงได้นะคะความสูงของต้นไม้ความสูงของเอ่อหน้าผาของเรานะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ยังมีตัวของเอ่อตัวเลขนะคะไว้กำกับไว้นะคะเพราะว่าทิศของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยมีเหมือนเท่ากับวงกลมนะคะก็คือสามร้อยหกสิบองศาเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ตัวเลขเนี่ยในการบ่งบอกนะคะว่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ทิศไหนตัวนี้เนี่ยมีสเกลบอกหรือว่ามีไม้บรรทัดบอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปวัดขนาดของฟอสซิลขนาดของหินได้นะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ไปเป็นสเกลในการถ่ายภาพได้นะคะแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือทำหน้าที่คล้ายกับแว่นขยายนะคะหรือว่า hand lens ถ้าเกิดว่านักธรณีเนี่ยไม่ได้พกตัว hand lens มาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาตัวนี้เนี่ยส่องตัวเนื้อหินได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าแบบ three in one เลยทีเดียวนะคะสามารถที่จะพกไปหนึ่งตัวเนี่ยตอบได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ
อีกอันนึงเรื่องจดบันทึกก็สำคัญนะคะ เวลาเราเก็บตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องมีเลเบลเล็กๆไว้จดบันทึกว่าอ่าเราเจอที่ชั้นหินแบบไหน สีอะไร เจอวันที่เท่าไหร่ เก็บที่ไซต์ไหน locality ต่างๆก็จะถูกบันทึกไว้ มันก็จะช่วยให้เราบันทึกข้อมูลได้อย่างเป็นระบบเวลาหยิบมาใช้
งานธรณีวิทยาและงานบรรพชีวินวิทยาต่างมีส่วนที่เหมือนและแตกต่างกัน เพื่อให้เราเข้าใจทรัพยากรและระบบนิเวศของเรา สะสมเป็นฐานข้อมูลความรู้ที่เราสามารถอ้างอิงและนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ
ภารกิจภาคสนามของพวกเราเพิ่งจะเริ่มต้น ยังมีสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำอีกมากมาย เพื่อไขความลับที่หลับไหลอยู่ภายในชั้นหิน รอคอยที่จะเผยตัวตน และบอกเล่าเรื่องราวแก่พวกเราในทุกวันนี้